วัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อพ่อนะครับมื้อนี้ได้กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งแบบหลายๆเลยแล้วก็ผักกับก็มีผักสลัดแล้วก็บักเขือเทศราชินี น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเลยครับมาแซ่บๆกันวันนี้ นี่ เดี๋ยวกุ้งก่อนเดี๋ยวสิจิ้ม
อืม
เออมื้อนี้ใส่
ตะเกียบ
ใส่ตะเกียบ
อืม
อืม
ยังร้อนอยู่เลย
อืมตะเกียบมื้อนี้ อืม เห็นบ่เห็นไอบ่ ไอซวงๆเลย อืม เส้นนุ่มดีจัง เนาะ
ครับ
นุ่ม อืมเมื่อกี้เคี้ยวมะเขือเทศ มันแตกใส่ปากปุ๊เลย <laughs> เกือบสมัคร <laughs> มะเขือเทศ แตกใส่ปาก
อืม
อืม กุ้ง
อืมอืมฮ้อน
<laughs> ระวังระวัง กุ้งเด้งๆเลย อืม มีเห็ดนำ
เห็ดหอม
อืม ส้อมก็มีเลยส้อม ใส่หมูนำ
สามชั้น
อืม อืมลืมเปิดไมค์ ว่าอยู่ กินไปกินมาลืมเปิดไมค์
อืม
<laughs> เสียงได้ยินอยู่บ่ ไปต่อ จัดเต็มเลยมื้อนี้ สวดถาดเด้
อืม
อืมเอามือคีบออกลูกเออน่ะ <laughs> มันเส้นยาวติด <laughs> แล้วมันร้อนพร้อมบัดนี้
ยาวโพด โอ้ยฮ้อน
<laughs> นี่บ่ เออนั่นล่ะ เส้นยาวสะใจเด้
อืม
หมุนเอาเลยพ่อ อืมจิ้มน้ำจิ้มแซ่บไหม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม <laughs> สะออนเส้น
อืม
อืมอืม ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเด้อ
อืม ฮ้อนแท้ๆ นี่กุ้งข้างหน้าเพิ่ม
ข้างหน้าก็มีว่ะ
อืม
พี่ก็ขีบแต่แบบเป็นสีอะห่วย โอ้
<laughs> หมุนเอาลูกหมุนเอา เออนั่นล่ะ มัน มันเหนียว
ติดกันนะ
อืมมันเหนียวบ่ติดหรอกแต่มันเหนียว อืมอืม อืมติดดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวอืมมันต้องสิ
อืม
อืม เหนียวสะใจเลย เป่าก่อนบ่ไหว
มันร้อน
นอน มันอมความร้อนดีขนาดได้เส้นไอ้วุ้นเส้นนะครับ
อืมบ่ได้หรอก
มือจับเอาลูก
ลองเฮ็ดเบิ่งไง
อืม กุ้งเดี๋ยวพ่อจะแกะกุ้งนี่ มันเป็นเปลือกนิ่มกุ้งเปลือกนิ่ม อืม
กินได้เบิดแล้ว
อืม อืม มันยังร้อนอยู่ดี เส้นนะอืม อืมจิ้มฉ่ำๆเลย อืมเนื้อหมู <laughs> เป่าไงเป็นนวล
บ่เป่าบ่ได้ กินบ่ได้
กินร้อนช้อนกลางอย่างนี้เลย <laughs>
อิ่มอ่ะ
อิ่มบ่
ครับ
อืมกุ้ง
ไปต่อบ่ไหวแล้ว
<laughs> เนาะ <coughs> พออีกครับแซ่บแซ่บอยู่ถาดบักใหญ่เนาะมันสิเบิดแหน่จิ้มจิ้มนะอืมอืมแซ่บแซ่บ
เกือบเบิด
อืมเกือบเบิดเต็มถาดเลยบักใหญ่เลยเส้นเนาะสะออนเส้นเนาะ
ครับ
เหนียวนุ่มอีหลี
แซ่บ
แซ่บแท้ๆไปอิ่มแล้วก็สิพากันไปเนาะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิ่มพากินด้วยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ